เดี๋ยวทอดปลาต่อเลยนะคะ เดี๋ยวทอดปลาต่อ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งชุดนี่ค่ะ มันทานได้ค่ะทานได้ <laughs> ไม่คิดอะไรเยอะนะคะ เราไม่คิดเยอะ <laughs> ใส่น้ำมันไปนะคะ น้ำมันดำไม่ดำนะคะ เพราะว่า เราทอดไว้ครั้งเดียวก็ใช้ได้ ทอดครั้งเดียวใช้ได้นะคะ เอิญ หมักปลาใส่ซีอิ๊วเพราะ หมัก ครั้งที่แล้วหมักใส่ซีอิ๊วมันก็เลยดำ เดี๋ยวขอทอดปลาต่อเลยนะคะ หูนี่แบบจะใช้ก็เสียบ ไม่อยากเอามาใส่ ทอดขนมปังไว้ไม่เป็นไรนะคะ เกิดมาแล้ว เพื่อจะรัก หลงภักดีจะมีไหน เจ็บระกำ ช้ำจน เจอแต่คน หลายใจ จะโทษใครก็ไกลใจเราเอง กระหน่ำลงไปเลยนะคะ ไม่ใส่อะไร เดี๋ยวทานขนมปังก่อน นะคะ คิดดูหรือเปล่า แต่เขาก็คน คนอย่างไร เกิดมาแล้ว เพื่อจะรัก หลงภักดีจะมีไหน ระกำ ช้ำจน เจอแต่คน หลายใจ จะโทษใครก็ใครเขาเราเอง ใต้ฟากฟ้า ลาย มีหัวใจ ปรารถนา มีความรัก แล้วเอง หากเมินเลย ลับตา แม่น้องพาก็คงช้าหัวใจ จะรู้ลูกค่ะคุณแม่ ต้องขอร้องเลยนะคะลูก เพราะคุณแม่ต้องการความสงบเวลาทาน เข้าใจตรงกันนะคะ แม่จัดการเลยค่ะปลา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอสุกนะคะ ทานปลากันเนาะ อันนี้คืออาหารเช้านะคะคุณขานี่คืออาหารเช้านะคะ ปลาไว้ก่อนนะคะมาทานข้าวกันก่อนมาทานขนมปังกันก่อนนะคะ โอ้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  โอ้ ไอ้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  ไอ้ไอ้ไอ้ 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 ไอ้ไอ้ ขนม ใส่ พริกไทยกระหน่ำไป แล้วก็ เลี้ยวก็ ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะคุณ สวัสดีนะคะ